สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หากใครรู้สึกติดติดขัดขัด ห้าเคล็ดลับง่ายๆ มีสิทธิ์พลิกชีวิต คลิปนี้นะคะเป็นเคล็ดลับ ห้า วิธีการที่พลิกจากดวงตก เพื่อเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ ห้า เคล็ดลับที่เชื่อกันว่าทำแล้วจะช่วยเสริมดวงนะคะ จากใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองดวงตก ทำอะไรก็ติดขัด มีอุปสรรค ให้กลับมาดีขึ้นได้ จะมีวิธีการไหนบ้าง เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการบูชาองค์พระราหูนะคะ สามารถพลิกหนุนดวงชะตาราศีให้กลับจากร้ายกลายเป็นดีได้ เป็นวิธีการหนุนดวง ยกฐานะ และเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ ถัดมาเคล็ดลับที่สองก็คือ ห้อยพระตามวันเกิดให้ถูกโฉลกนะคะ ข้อนี้จะเป็นการเสริมไว้เพื่อความอุ่นใจ เสริมดวงให้ปกป้องภัยอันตราย เกื้อหนุนชีวิตได้ค่ะ ถัดมาเคล็ดลับที่สามก็คือ การทำบุญยกช่อฟ้า ท่านรู้ไหมคะ อานิสงส์บุญของการยกช่อฟ้านั้น จะทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ มีความก้าวหน้า มีเกียรติ และมีความสง่างามเกิดขึ้นค่ะ ถัดมาเคล็ดลับก็คือ การบริจาคเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มนะคะ วิธีนี้จะช่วยเสริมให้ชีวิตไม่มีความลำบากเกิดขึ้น มีกินมีใช้ไปตลอด แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอยามลำบากด้วยนะคะ และมาถึงเคล็ดลับง่ายๆข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดินะคะ ถือได้ว่าคาถามหาจักรพรรดินั้นเป็นบทสวดที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล สวดเพื่อการแผ่เมตตา เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร เป็นการเสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด ห้า เคล็ดลับง่ายๆ ที่ใครที่ชีวิตกำลังรู้สึกว่าติดๆขัดๆอยู่ มีสิทธิ์พลิกชีวิตได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ